วันนี้เรามาเล่าเรื่องเมืองผู้ดีอังกฤษกัน ก็จะได้พาท่านผู้ชม ไปเที่ยวที่ประเทศอังกฤษมีอะไรบ้างน่าดูน่าชม วันนี้เราก็ได้นัดหมายกัน จะไป ดูงานพระศาสนาที่ประเทศอังกฤษ เราก็ขึ้นเครื่องจากสนามบินสุวรรณภูมิ บินเหินเวหาไปสู่กรุงลอนดอน สนามบินฮิทโธรประเทศอังกฤษ เราก็ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมง เราก็เดินถึงที่สนามบินฮิทโธร จากนั้นเราก็เดินทางไปที่ วัด พุทธประทีปที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ในประเทศอังกฤษนี่อากาศหนาวเย็น ซึ่งไปวันนั้นก็ได้รับการปฏิสันถาน จากครูบาอาจารย์พระเถระที่ ทำงานพระธรรมทูตที่ประเทศอังกฤษ เพราะในประเทศอังกฤษนะอากาศหนาวเย็น นี่สัญลักษณ์ประเทศอังกฤษมีรถเมล์สองชั้น มีลอนดอนอาย มีหอนาฬิกา มีหอประชุม รัฐสภาที่ฝั่งแม่น้ำเทม ที่เรามองเห็น คนทั้งหลายก็อยากจะไปที่ประเทศอังกฤษ อันนี้เป็นลอนดอนอาย อันนี้รัฐสภาแล้วก็เป็นหอนาฬิกา ในประเทศอังกฤษนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย แล้วก็อากาศเย็นตลอดปี มีสองฤดู ฤดูหนาวกับฤดูฝน อันนี้เป็นบิ๊กเบิร์น เป็นสะพานที่ข้ามแม่น้ำเทม ด้านบนก็เป็นที่ข้ามของรถยนต์ ข้างล่างเป็นที่ วิ่งของรถไฟ ในที่เรามองเห็นข้างหน้าก็คือลอนดอนอายหรือ อ่าหรือห้างแฮร์รอด ไมลี่ ซึ่งเป็นสถานที่ค้าขายที่ของแพงที่สุดในประเทศอังกฤษ นี่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศอังกฤษ นี่เป็นคนทั้งหลายเมื่อเดินทางไป ที่ประเทศอังกฤษก็ไปดูที่ มหาวิหาร จอห์นพอลเป็นที่ ประกอบพระราชพิธี โอวิหารสวยงามมากนะถ้าผู้ใดได้ไปชมไปดู ความอลังการของวิหารที่สร้างขึ้นในยุคนั้นสมัยนั้น อันนี้ คือพระราชินีอลิซาเบธที่สอง เขาทำภาพไว้เป็นอนุสรณ์ จากนั้นเราก็ไปที่ชมวิหาร ดูความสวยงามอลังการด้านใน วันนี้เรามีโอกาสจะได้เดินทางไปที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด เป็นสถานที่การศึกษา สถานที่ศึกษาเป็นต้นกำเนิดเกิดขึ้นของประชาธิปไตยในยุคปัจจุบัน นะในประเทศอังกฤษป้ายนิดเดียว เขาโชว์ป้าย ไม่เหมือนประเทศไทย สร้างป้ายใหญ่ครับ สถานที่แต่อังกฤษนี่ป้ายนิดเดียว สถานที่ไม่เกินสองเมตร เป็นหอประชุม เป็นหอสมุด เป็นสัญลักษณ์ของเมืองออกฟอร์ด เป็นสถานที่การศึกษา แล้วก็มีหอสมุด นี่เราก็ไปเที่ยวที่หอสมุดที่ใน มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด คนที่จะทำการศึกษาต้องการนี่ก็เป็นสะพานข้ามระหว่างวิทยาลัย ในมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ดอกไม้จะเบ่งบานงามเย็นตลอดกาลอ้าวตอนนี้เราก็ไปที่เมืองบิส โต ไปดูวัดศรีสันเพชรที่เมืองบิสโตเนี่ยก็ ทางพระพระธรรมทูตนำโดยท่านพระอาจารย์ มหาภาสกร แล้วก็ไปได้รับการปฏิสันถาน แล้วก็ไปถามดูงานญาติโยมทราบข่าวว่า เดินทางไปที่ประเทศอังกฤษญาติโยมก็มาฟังธรรมมาปฏิบัติธรรมร่วม หลายคณะหลายหมู่ทั้งไทยทั้งลาวทั้งเวียดนามทั้งเขมรโอ้นี่แหละเขาเรียกว่าพุทธศาสตร์สามัคคีรวมชาติพุทธศาสตร์รวมใจ คณะของผู้มาฟังธรรม ฟังธรรมเสร็จแล้วเพื่อเป็นมิตรสัมพันธไมตรีถวายภัตตาหารข้าวหวานแก่พระสงฆ์แล้วก็ รับพรจากนั้นเราก็ไปที่มหาวิทยาลัย บิสโต ก็มีสถานที่พักที่สวนสาธารณะ ร่มรื่นน่าพักน่าอาศัยมีวิวทิวทัศน์สวยงาม ซึ่งเป็นสวนสาธารณะ สวยงามมากสถานที่ ที่เราไป มีโอกาสมีเวลานะอันนี้ก็เราก็จะไปที่สะพานบิสโตนที่เป็นสัญลักษณ์ของเมือง เมืองบิสโตน คือสะพานนี้ทำได้สวยงามทำขึ้นในยุคสมัยที่ความพัฒนายังไม่เจริญก้าวหน้า ถ้าใครไปเมืองบิสโตก็จะได้ไปถ่ายรูปร่วมกับสะพานนี้แหละเป็นสัญลักษณ์ที่เราไปท่องเที่ยวกัน ไปดูไปชมสิ่งใหม่ๆที่เรายังไม่เคยรู้เคยเห็น นี่แหละการเดินทาง แล้วก็มีหอชมวิวทิวทัศน์ที่มหาวิทยาลัยบิสโต เอาละตอนนี้เราก็ไปที่สำนักงาน เมืองบิสโต เนี่ยเป็นตึกโค้ง อันอันตึกโค้งนี่อยู่เมืองบาสนะเมืองบาส เป็นสถานที่เก็บรักษา มรดก สร้างบ้านสร้างเรือนก็มีวิหารเมืองบาส แล้วก็เป็นสถานที่ คนไปอาบน้ำคำว่าบาสก็เป็นที่อาบน้ำที่ชำระร่างกายในสมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าพระองค์เสด็จไปประพาสสงสง สนานที่เมืองบาสแห่งนี้แล้วก็ไปที่มหาวิหาร เราก็บันทึกภาพสวยๆงามๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันที่เมืองบาส ตรงนี้ที่หลังเมืองบาสเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ในเป็นฉาก background หลัง ที่ฮอลลีวูดเขาไปถ่ายทำภาพยนตร์ ก็บันทึกภาพสิ่งสวยๆงามๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะบริเวณเนี้ยเป็นที่ถ่ายทำหนังเขา นอกจากนั้นนี่เป็นสถานที่ข้างโบสถ์แล้วก็เป็นน้ำตก ที่ไหลจาก ผุดมาจากพื้นดินเป็นน้ำร้อน จากนั้นเราก็เดินทางจากเมืองบาสไปที่ เมืองเวลไปวัดสังฆปทีป เราก็นั่ง รถไป ก็ไม่ไกลนักมีสารถีคุณนุชกับคุณแดงก็พากัน ไปถึง วัดสังฆปทีปญาติโยมทราบข่าวก็มาฟังธรรมกัน เนี่ยการฟังธรรมเนี่ยเป็นอุบายทำให้เกิดปัญญา นอกจากที่ฟังธรรมแล้วนะก็มีการสนทนา อภิธรรมเป็นภาคภาษาอังกฤษ ก็มีฝรั่งท่านมาศึกษา ศึกษาธรรมะศึกษาพระอภิธรรม ศึกษาธรรมะแนวการปฏิบัติอากาศหนาวเย็นดอกไม้ก็สวยงามนะ ที่วัดสังฆปทีปที่เมืองเวลจากนั้นก็ไปตึกแดงที่เมืองฟีมัด เมืองฟีมัดหรือเมืองเวล เมืองเจ้าหญิงไดอาน่านะเมืองนี้อยู่ที่ หรือเมืองคาดิฟในตอนนี้เมืองคาดิฟ ใครไปถึงก็เห็นภาพอันนี้วัดสังฆปทีป ญาติโยมที่มาทำบุญแต่ละวันก็บันทึกเนี่ยสัญลักษณ์ของเมืองคาดิฟนะมีสาวๆแล้วก็มีสุนัขยืนรออยู่นะ นี่ก็เรียกว่าตึกแดงที่เมืองคาดิฟที่สัญลักษณ์ของ การทำ อ่า เขาเรียกว่าการกีฬา นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเมืองคาดิฟวิวทิวทัศน์สวยงาม วัดสังฆปทีป จากนั้นเราก็ไปที่ ไลท์เฮาส์ เป็นเหมือนกับแหลมพงเทพเมืองภูเก็ต แต่นี่เป็นวิวทิวทัศน์แห่งเมืองเวล สถานวิวทิวทัศน์สวยงามอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นภาพวิวทิวทัศน์ในขณะนี้นี่แหละ นั่นเป็นอากาศเขียว นะมีหญ้าเขียวอยู่ตลอด ญาติโยมที่มากันก็มาทั้งภาคเช้าภาคบ่าย มาฟังธรรมอากาศในประเทศอังกฤษนี้ มีความเย็นประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ องศา เราไปก็เป็นเมืองแปลกถ้าเราไปจากเมืองไทยจากนั้นญาติโยมก็ถวายตั๋ว รถไฟความเร็วสูงจากเมืองเวล เดินทางกลับมาสู่ที่ลอนดอน นะระยะทางก็เกือบสี่ร้อยกิโลวิ่งสาม สองชั่วโมงก็ถึงกรุงลอนดอนแล้ว ก็จัดงานปฏิบัติธรรมกัน ที่วัดพุทธประทีป จัดงานปฏิบัติธรรมก็เรียกระบบไฮบริด คือผสมผสานระหว่างการซูมภาคปฏิบัติ แล้วก็คนที่ไปปฏิบัติที่วัดและก็คนไปปฏิบัติอยู่ที่บ้านแล้วก็มีการถ่ายทอดสัญญาณ ให้ผู้ปฏิบัติธรรมครูบาอาจารย์จากประเทศไทยจากอเมริกาจากเกาหลี ก็ที่เป็นคนไทยที่เป็นครูบาอาจารย์ก็ จากนั้นญาติโยมที่ไปตั้งหลักปักฐานก็นิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ไปฉันภัตตาหารที่ภัตตาคารไทย ไทยไทยไทยโถ คุณนก คุณพรแม่คุณพรศรีได้ให้สาให้นิมนต์พระไปฉันที่บ้านอ่ะพระสงฆ์ก็ไปก็มีการแสดงธรรมให้ฟัง นี่การเดินทางไปประเทศอังกฤษ นอกจากที่จะไปทำมาหาเลี้ยงชีพแล้วก็มีไม่ทิ้งวัดทิ้งวาไม่ทิ้งศีลทิ้งธรรม เนี่ยก็นำภาพสวยๆงามๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ว่าใครจะเดินทางไปประเทศอังกฤษนะหลายเมือง เมืองลอนดอนเมืองเบอร์มิงแฮม เมืองลีดเมืองลิเวอร์พูล เมืองสกอตแลนด์เมืองไอร์แลนด์ ทุกท่านที่เดินทางไปก็ ส่วนมากเมื่อเที่ยวแล้วก็จะมีการปฏิบัติธรรมนะเมื่อพร้อมกันถ่ายรูปก่อนที่จะ อำลาพาจากอันนี้เป็นภาพ จากนั้นเราก็เดินทางกลับกรุงเทพมหานครระยะการเดินทางไปเยี่ยมพระธรรมทูตก็ สิบห้าวันการเดินทางของเราก็ถึงจุดหมายปลายทางก็เดินทางกลับประเทศไทย ก็ขอสวัสดีผิดพลาดประการใดขออภัยท่านผู้ชมไว้โอกาสนี้ขอสวัสดี